ปู่กราบนมัสการปู่
อ่า
กราบนมัสการจ้า
เอาเจริญพรเจริญพร อ่า
โอ้ยโทรหาปู่ตั้งแต่ตีห้าพุ่น เอฟซี
เออ
ก็โทรหาโทรมาถามปู่กระเบื้องแตกไปจังไดไปจังไดอยู่โอ้ยเพิ่นไปจังไดบ่โทรไปเพิ่นก็บ่รับว่าซั่นดอกเว้ากับ เอฟซี
ก็ปิดเครื่องแต่ข่อยปิดเครื่องข่อยบ่ได้เปิดเครื่องบัดนี้
ครับ
อืม
มันก็ติดอยู่ดิล่ะปู่แต่ว่าปู่หั้งโทรศัพท์บ่บ่มีเสียงคือจังไดบ่
ข่อยไปเข้าไปเฮ็ดงานน่ะมั้งข่อยบ่ได้บังข่อยโทรศัพท์บ่ได้ไปนำ
ว่าแม่นปู่สิอั่นเป็นจั่งใดน้อเลขบ่เข้า
อืม ปู่ไปยกศาลาแล้วบ่ปู่เขาได้เฮ็ดงาน
บ่ข่อยไปเฮ็ดงานนำอื่นข่อย
โอ้
ผมก็ไม่ก็ไกลข่อยนะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้จักโมงแล้วล่ะ
ทันอยู่ดอกประมาณห้าโมงสี่โมงกว่า
สี่โมงสิห้าโมงนี่ล่ะบ่เป็นหยังหรอก
เออเลขออกกันลาวเพิ่นออกสองทุ่มครึ่งพุ่นดอก
อ่า
มาช้าดีกว่าบ่มาเนาะปู่
มาช้าดีกว่าบ่มา
อ่า
มันหลุดไป
เจ้าโทรมาถามคือบ่ออกบ่สูเพิ่นออกก็บ่ได้อยู่นำว่าซั่นดอก
ครับ ปู่มีผู้อั่นโทรหาปู่หลายบ่ล่ะปู่
ประมาณสิบกว่าคนนี่ล่ะ
ประมาณสิบกว่าคน
อ่า
อ่ะมื้อนี้ตำลาวปู่ตำลาวนิมิตว่าจังไดแหน่ครับผม
เอา งวดก่อนนั่นข่อยบอกบอกเล่าออกน้อยสามตัวบัดนี้บอกน้อยก็ออกเล่าบัดนี้
โอ้สลับออกบ่ปู่
มันสลับกันแม่สามตัวบัดนี้น้อยก็ได้
ครับ
บ่ออกเล่ามา
ครับ
บอกเล่าไปมุเจ้าเฮ็ดไว้มันออกบ่ได้น้อยออกบ่คุณน้อยเด้
อืมลาวไปออกน้อยน้อยไปออกลาว
เออสลับกันนี่มา
สลับ
มันเคยเป็น
โอ้
มันเคยเป็นหลายเที่ยแล้วข่อยลืมข่อยนั้นเคยเป็นหลายเที่ยแล้ว
เป็นไปทั่วทีปทั่วระบาดนี่เนาะ
เออมันเคยเป็นหลายเที่ยแล้วเด้ข่อยลืมบอกมุเจ้าฟัง
นี่ นี่ล่ะฮะ หามันสิบ่ถือมันก็เป็นจั่งซี้สำหรับผู้เรียนน้อยก็สิได้เนาะปู่
อ่าไว้สามมันออกสี่ฮอดสี่โตไปแล้วน้อยนะ
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังปู่
เอา
ได้คือเก่าหั่นล่ะ
เออ
แก้มือ
แก้มือแก้มือ
เอามื้อนี้ก็เลขกันเลขนั่งสมาธินี่สามแปดศูนย์ศูนย์
เลขนั่งสมาธิสามแปด
สามแปดศูนย์ศูนย์
สามแปดศูนย์ศูนย์
อ่า
เออคือมีเป่าระบาดนี่พี่น้องบาดนี่
สามแปด
บัดนี้กัน
คนเลขที่
เลขความฝันนั่นฝันว่าเข้าป่ามาให้นั่นกิโลละสี่สิบสองบาทว่าหั่น
ครับผม
อ่าคนได้ตีเป็นแปดเป็นแปดที่สอง
ครับ
สามแปด
นะ แต่ว่างวดก่อนนี่เลขฝันข่อยเขาอยู่ได้ข่อยบ่ได้บอกไปเลขฝันข่อยนะแปดหาไหม
สาม ครับ
อ่า
เอาบ่เป็นหยังปู่แก้มือแก้มือก็แล้วกัน
เอามันก็บ่นั่นดอกมันคันบ่นั่นมันก็ธรรมดาเนาะ
ครับมันก็มีเขาไม่รู้เป็นของธรรมดาเนาะปู่เนาะ
อ่ามันว่าข่อยบอกหลายเลขเด้
ครับผม
อ่าเลขน้อยข่อยเขาคู่มือได้ล่ะเลขน้อยก็ได้
น้อยเขาคู่มือ เอฟ ซี ทางน้อยก็พอได้อยู่ที่ปู่
แม่น
ครับ
วันก็บอกกาซานนี่มันออกหาหนึ่งหนึ่งหาได้มันออกอีกวัน
โอ้
อ่า
เอา รับมานี่เขียนตัวเลขปู่
อ่า สามารถเรียกร่างขันมาสามแปดเด้อมือเด้อ
ล่างสามแปด เอฟ ซี ฟังเอานะครับ
สามแปดศูนย์ศูนย์ละเตี้ย
อ่าถ้าบนถ้าบนมันสิแปดศูนย์ศูนย์
ถ้าบนมันสิเป็นแปดศูนย์ศูนย์เฮ้อคันเป่าศูนย์ศูนย์นี่โอเคตัวนี้
แปดร้อย
เฮลั่นเลยล่ะมื้อนี้
อ่า อ่า
เฮลั่นทั้งโลกเลยล่ะบาดนี้
แต่ว่าตัวกันกันเลขฟันไก่กันไปน้ำแน่แปดสี่สอง
ล่างสาม
ฝันแปดสี่สองแล้วมานี่
อ่า
แปดสี่สอง
ฝันแปดสี่สอง
อ่านี่เท่านั้นล่ะเจ้าสิแจงได้กันแล้วเจ้าเจ้าสิแจงบ้านี้
เอาเฮ็ดให้ปูดูบาดครับ
เฮ็ดให้ปูก็สามแปดศูนย์ศูนย์แม่นบ่ เอาสามแปดศูนย์นำแล้ว สามแปด
เดี๋ยวแต่เจ้าสิเฮ็ดเอาก็แต่ว่าข่อยบอกว่ามันเป็นมาสี่ตัวแล้วมันขึ้นมาสี่ตัวละที่เราละ
ศูนย์
ครับ
แปดสาม
อ่า
สามศูนย์เป็นได้เท่านี้
อืม แปด
เลขฟันนี่แปลงบ่วะ
ฝันนี่สิให้แปลงบ่ล่ะปู่
ฝันบ่แปลงก็ได้ฝันนี่บ่ต้องแปลงก็ได้
บ่แปลงให้เอฟ ซี เพิ่นตัดเอาเด้อ เนาะปู่เนาะ
อ่าอ่าอ่า
ให้ เอฟ ซี เพิ่นตัดเอาเองก็แล้วกันฝันสี่แปดศูนย์ศูนย์จังไดเพิ่นเพิ่นมาบอกเป็นตัวแล้วบ่ปู่ฝันนี่
อ่า ฝันเขาเขาก็บอกเป็นตัวนะว่า ปลาดุกกิโลละ สี่สิบสองแล้วท่านเขาว่าสี่สองบาทท่าน
อืม
อืม
แต่ว่าคนข่อยเล่าแปดใส่มันปลาดุกมันสูงไงทั่วแข้งนั่น
ปลามันเป็นแปด
ครับ
อ่าก็เลยออกมันใส่
บัดนี้ใน โอ้ในส่วนของสามแปดศูนย์ศูนย์ได้บาทนี่เป็นเลขจังไดค่ะ
นะ สามแปดศูนย์ขึ้นมามันขึ้นมาพร้อมกันสี่ตัวนั่นละ
อ๋อ
ขึ้นมาพร้อมกัน
เวียนเด้นี่เลขเห็นกังเวียนเด้นี่
อันนี้เลขนั่งสมาธิ
แม่นเฮ็ดกังเวียนดีเจ้ามุเจ้าโทรมาแต่เช้าข่อย ข่อยบ่ทันได้มั่นใจอยู่
โอ้ตอนเช้ายังบ่ได้มั่นใจแสดงว่า
บ่ทันได้
บ่ทันได้ถือว่าได้เด็ดๆพี่น้องบาดนี้
อ่าอ่านั่นล่ะ อ่า
เด็ดๆเลยปู่โทรมาด่วนๆนะครับ
อ่านั่นล่ะ
ตัวตัวสามแปดศูนย์ศูนย์นี่ลอยขึ้นมาเห็นแล้วบ่ปู่
อ่า
สามแปดเป็นล่าง แปดร้อยเป็นบน
อ่า
แจงให้สามแปด แปดสามกลับเอาสามศูนย์แปดศูนย์มื้อนี้บ่บ่แกงบ่แล้วมื้อนี้โอ้แกงแล้วเนาะ
เด้แปดศูนย์สามศูนย์เด้
อืม ครับ
แล้ววันนี้สามในสามตัวมาตัดอีกสามแปดศูนย์
ครับ
แล้วก็สิมีสามศูนย์ศูนย์โอ้เนี่ยแปดศูนย์ศูนย์
อืม
แต่ว่าสามศูนย์ศูนย์ไม่ได้ตัดดอกนี่
ศูนย์ศูนย์บ่ตัดบ่
ศูนย์
เอฟ ซี เพิ่นซื้อแต่ดิศูนย์ศูนย์น่ะ
เออศูน
อ่า
<laughs>
ย์ศูนย์ลืมศูนย์ศูนย์ต่อ
เพิ่นตรงแต่ดิ
อ่า
ศูนย์ศูนย์เลขบ่ได้กลับหรอก เอฟ ซี
ศูนย์ศูนย์
อ่า
แล้วแต่สิแปลงเอาแล้วบ่ออกเก้าเก้าซะหัวซักกินดิ เอฟ ซี บาด <laughs> อืม
อ่าอ่า
เอานี่มีเท่านี้อ่านให้ปูฟัง
อืม
อ่ามีเท่านี้ละ
เอาปูฟังเด้อปูบ่ต้องวางสายดอก
อ่า
เอาสำหรับแนวทางตำลาวมาด่วนๆค่ำๆพี่น้องปูกระเบื้องแตก เอฟ ซี โทรวุ่นวุ่นปูกระเบื้องแตกไปยังไดโว้ยโทรหาเพิ่นก็บ่รับว่าซั่นดอกสามสายสี่สายบ้านหมดสิทธิ์แล้วดิปู
อ่า
โอ้ยหมดสิทธิ์แล้วล่ะเฮาว่าซั่นดอกบ่ได้ดอกว่าซั่นดอก
อ่า
บาดนี้ก็ได้อยู่จบเกียร์เลขร้อยมาตัวใดก็ปู
สามแปดแล้วก็ศูนย์ศูนย์
สามแปดแล้วก็ศูนย์ศูนย์
อ่า
ปูมักตัวใดแห้งล่ะปูนี่
เขาก็มักศูนย์ศูนย์นะมักทั้งสองคู่นั่นละสามแปดก็ศูนย์ศูนย์นั่นละมักทั้ง
ค่ะ
โอ้มักทั้งสองคู่
กันละ
แต่แต่ว่าสามแปดนี่ปูว่าสิเป็นล่าง
เน้น
เป็นร่างขันมามันทั้งหนาเป็นร่างคู่เทียนะ
ครับ
อืม
อ่า
แต่มันมาทางหน้าเป็นลางสุเทียนะครับเนี่ยเอา
มันก็มันมันมันสามแปดทั้งหนาเป็นสี่ได้มัน
ครับในส่วนเลขฝันปูให้พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ตัดเลนเอา
แต่เราเด้อ
แปดสี่สี่แปดสี่สองสองสี่
แปดสอง
แปดสองสองแปดใกล้กับแปดสามอยู่
ค่ะ
แปดสี่สี่แปดก็ใกล้กับสามแปด
จ้ะ
เนี่ย
อ่านี่ละ
ให้ให้ตัดเอาเองเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อเลขฝันปู
จัดเอง
แปดสี่สองนะครับนี่ตามที่ช่วยพี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับปูโทรมาด่วนๆค่ำๆนะครับแต่ว่ากับท่านอยู่ดอกเนาะนะครับเอากราบขอบพระคุณปูหลายๆปู
อ่า
ครับครับขอให้ เอฟ ซี สุขๆมันๆเด้อปูอวยพรให้เอฟซี
อ๋อโชคมาเด้องวดนี้เด้อโชคมันโชคมัน
เด้อปู
จ้ะสาธุสาธุค่ะ
สาธุสาธุ
อ่าอ่าเจริญพรเจริญพร
ครับกราบนมัสการครับปู
เออเจริญพร